ให้สักสองบาท
ฮะสองสามบาท
ให้กูสักยี่สิบก็ยังดี
ถึงสี่ห้าบาท
ไม่ให้กูสักบาทเลยเหรอ
<laughs>
แหม
สองร้อยล้านเนี่ยสนุกดีเอ้ยโอเค
รู้สึกว่าโอเค
โอเค
ไอ้บ้าฉันไม่มีเงินกินข้าวด้วยขอสักบาทหน่อย่
เอามายี่สิบนี
ไอ้นี่
<laughs> เอาเงินคืนมาอะไรอย่างงี้นะเออ
เอาเงินที่แกโดฉันไปตั้งสองสามพันนั่นน่ะเอา
เกลียด
เฮ้ยแก
คืนมาด้วย
พวกมันพวกมันทะเลาะกันเรื่องมรดกอ่ะ
เอาเอาแต่เอาไปกินเหล้าเลย
เราว่าคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะไอ้บ้าเอ้ยเอาแต่กินเหล้าเมายาเนี่ยเถอะ เมายา
เมายาด้วย
เดี๋ยวนะ
เคียวมาก็คิดอยู่ในใจอะ
เอาแต่ กินเหล้าสูบบุหรี่
กินเหล้าสูบบุหรี่อันนี้เมายานะเมายา
นี่
เมายาจนตา
ได้ข่าวปกตินางนางนางสูบบุหรี่และและกินเหล้านะอันอยู่ๆเมายามาจากไหน
ก็
ทุกคน
ก็ใน
ทุก
มันจะเปลี่ยน
ก็ใน
คน
บุหรี่มันมีฟินฟินอะไรวะ
ที
ทุก
รู้สึกว่าถ้าไอเอาเอาไอผู้หญิงมานี่แม่งจะแบบไอ้นี่มากเลย เนื้อปะ หน้าผู้หญิงนะเว้ยแต่ว่าเสียงผู้ชาย เยี่ยมมาก
ทุกคน
เราเราจะเอาเวอร์ชายมาแทนนะ
ทุกคน
นะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
เดี๋ยวแล้วทำไมเป็นเขา เดี๋ยวทำไมเป็นเขา
<laughs>
เนโกะ
นี่มันโอกีค่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโต
เนโกะ เนโกะ
อ่านิโกะก็นิโกะ
โอโอกิคนละคนกัน เจาะ
สวัสดีแม่ผมพริ้ว
ไม่ผมเรียน
แม่ แม่ผมพริ้ว
แม่ผมผิว
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแบบเดี๋ยวเปลี่ยนแบบสวัสดีพ่อหนุ่ม พ่อ สวัสดีพ่อหนุ่มผมพริ้ว
What the hell
อัน อันนี้จะพากว่าอะไรวะ
วันนี้วันนี้เป็นวันที่ฉันต้องบอกเลิกเธอเพราะงั้น กลับไปซะ
ฉันจะไปคบกับ
คบกับใครวะ
คบกับไอ้หุ่นหุ่นเน่า
ฉันจะไปคบกับโอกิ
มากโตะ
What the hell เดี๋ยว
มากโตะ มากโตะ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับหมอนั่น
วันนี้ฉันจะไปคบมาโกโตะล่ะดังนั้น
เดี๋ยว
มา
ฉันจะไปมาโกโตะ
อ๋อมา
ฉันจะไปขึ้น
ขึ้นหอสักการ
เดี๋ยว
กำลังจะบอกว่าจะไป
เดี๋ยวอย่าไปนึกถึงหมอนั่นอย่าไป คุยถึงหมอนั่นเลยขอร้อง
ไม่คุยได้ไงภาพโปรไฟล์พี่ก็เป็นไอ้นั่น
แต่นั้นก็ไปซื้อไอ้นั่นนะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
นายเป็นแกนายไม่บอกฉันหรอ
นายจะเป็นเกย์กันนะฮะเป็นเกย์นะ
ฉันเกลียดแกที่สุดเลย
ยัง
สังเกตไหมเพื่อนผมผมแม่งบักไปข้างหน้าแล้วตะกี้
เฮ้ยแกดูผู้สองคนนั้นสิ
ผัวเมียทะเลาะกันอย่าไปยุ่งเลย
อย่าไปยุ่ง
ทุกคน
นะ
เรามีข่าวดีทุกอย่างบันทึกไว้หมดแล้ว
มองแรง
มันถือว่ายังไงอะ
เดี๋ยวนะ อะไร
อะไร
อัดอัด
อัดไว้แล้ว
อัดแคปเสีย
อัดไว้อยู่
อัดคลิปไอ้ ไอ้ไอ้
ทำไมป้า เฮ้ยทุกคนลงกระทืบพี่เนโกะเร็ว
What the hell
แน่นอนแน่นอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นสามรั่วแล้วกันไอ้สี่ห้ารั่วห้ารั่ว
ไปไปไป
เดี๋ยว
ไอ้สี่
เนโกะ
กี่รั่วไม่รู้เลย
รั่ว
เนโกะได้ข่าวว่าวันนี้จะไปขึ้นเตียงกับเนโกะใช่เหรอได้ข่าวว่าเป็นเกย์
เดี๋ยว What the hell
ใช่ไหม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 โมโนกิเนาะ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 
อืมอืมอืม
What What the hell เกี่ยวอะไรกับหมอนั่น
ภารกิจ ภารกิจแกงพี่เนโกะ
เกี่ยวอะไรกับหมอ
ยังไม่เลิก
เดี๋ยวเรามาโกรธแลนโกรธแค่อะไรเขาอ่ะ
นานนานนานมันสั่งสมมานาน
อย่างน้อยคำว่า เอ็ม เอ็ม ดี จะต้องไม่มีเราปรากฏแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นว่าเป็นจะเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวหยิบผิดตัว <laughs> มีความหยิบผิดตัว
เดี๋ยวนะ
What the hell
<laughs>
What the fuck
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาอีกแล้วเหรอ
เป็นโมโนกิเป็นโมโนกิต้องพากดีๆเว้ย
What the
แต่ปัก
เตี้ยมากอะ
ทำไมรู้สึกโดนตอบตอบย้ำมากเลยเขาไอ้คำว่าเตี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็เตี้ยเขาก็เตี้ย
คนเมื่อกรา เอ๊ะ
เตี้ยเหรอดูความสูงเลยเฮ้ย
หมายหมายถึงตัวจริง
ตัว
เตี้ยกว่า
จริง
จริงสูงเท่าไหร่กันเลย
ร้อยห้าสาม
เขียวมาถึงกับก้มมองล่าง เดี๋ยวนะ
ถ้าถ้าผมก็มองว่ามิกี่นี่ก็มองเท้าตัวเองเลยปะ
รู้สึกเตี้ยกว่าเนโกะเยอะเลย
ไม่ เขาว่าเขาเตี้ยแล้วนะเพื่อนคนอื่นแม่งสูงชะลูกันไปหมดแล้ว
เอาเต้นจริงนะเนโกะ
ฮะ
เยอะจริง
เตี้ยจริงร้อยห้าสาม
จริง สูงร้อยสี่สิบเอง
โห ร้อยห้าสามแต่เอาเหอะสี่ปีไอ้สามปีสูงเซนหนึ่งอะเอาอะไรล่ะครับ
จริง เนี่ยผมมองมิกกี้เนี่ยแบบเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นผมบักแท่นคอ
เป็นไงแหละมันเป็นไงแหละจริงจังอย่าไปสนใจ
รู้สึกว่ามิกกี้นี่สูงร้อยสี่สิบนี่ผมถึงกับมองเท้าตัวเอง
มองท่อตัวเอง เคียวคุณสูงเท่าไหร่เหรอ
อ่าเอา
ร้อยห้าสิบกว่า
อ่าห้าสิบกว่า
หกสิบแล้วมั้ง หกสิบแล้วเด็
รู้สึกเหมือนตัวเองเจ็บไงไม่รู้ รู้สึกเหมือนเจ็บไงไม่รู้อ่ะ
เราจะเคลียร์ใหม่อีกทีนึงนะ
เจ็บ ที่ต้อง มิวสิกขึ้น
บิว
รู้ไหม
บิวสึก
ในเนี้ยไอตอนที่โดนเตะนี่ทุกคนมาหมดคือคือมาหมดแล้วคนที่ไม่เคยได้ปรากฏคือ
ใช่เอาวิกิเอาวิกิ
กิกับมิสกิมิกิกับมิมิสกิไม่ไม่นี่ไม่ไม่ไม่
เอามิกกี้มาจีบ
มิซุกิมิเอ้ยมิกิใช้ใช้เวอร์หญิงไม่ได้ใช้ได้แต่เวอร์ชายตอนเนี้ย
ไม่ไม่
โบหญิงอันนั้นมัน
ยังดัดแปลงอยู่
โบหญิงอันนั้นมันแหลกเกินจอยตัวผมมันมันแปลกๆอ่ะ
ก็ ผมเหลือแค่ดัดแปลงตัวมิกิ
อ่า น้องตัว เดนเจอร์และเดนเจอร์
อ้าวผมไม่ได้
หลาย ปิดปรับปรุง
เราเรา
cross
ปัดนี้ทุกคนจะได้รู้ความรั่วในในแก๊งนะคะ
มันรั่วมันรั่วกัน
<laughs>
หลายหล เดี๋ยวมันจะบอกว่าสวัสดี ลองไปพูดฟันหลัดฟันหลัด
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ
สลัด
ตอนนี้ก็อยู่กับเรื่องไร้สาระของแก๊ง IAF Gang ซึ่งจะมาไม่ครบด้วย
<laughs>
ใช่
ที่เหลือที่หมกอยู่หน้าคอมนะ
ที่ที่เหลือนี้เขาหมกอยู่ที่บ้าน
ใช่หมกอยู่ที่บ้านหน้าคอม
ไหนไหนเวอร์นู้นก็สูงเกินนะเราเอาเวอร์นี้ก็ได้อาจจะสูงแต่ก็ไม่น่าจะสูงเกิน
เฮ้ยวันนี้จะเล่น
โอ้โห
ไปละมั้ง
ใส่
น้องดำนะดำเมี่ยม
คุณคุณคุณ
ดำแบบบางบางทีมันจะดำมันก็ดำเกินไปไงเออ
เมี่ยมสวัสดีไปคุกถ่านมาแล้วลูก
กระพริบตานี่มันไม่มีหน้าเลย
<laughs>
<laughs> ดูดิ
เอาแบบกระพริบทีๆค่ะ ปิ๊งปิ๊ง
เดี๋ยวนะตึ๊ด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 
อุ๊ย เหมือนไฟหน้ารถเลย
ไฟหน้ารถ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
ไหนไหนนางมันก็ ดำอยู่แล้วเราเพิ่มแสงให้นางหน่อยดีกว่า นางแม่งดำเออ
นะคะ เฮ้ยเห็นรอยตูดแล้วเป็นไงล่ะ
What the hell?
ยิ้มเพิ่ม ว้าวเพิ่มสว่างจนเห็นรอยตูดประจำนี่ก็แบบมองไม่เห็นเลยทีเดียว
เราจะเอาเพลงปวดตับนะวันนี้ <laughs> เออ
ขาหัก
ขาโดขาโด
ขาจะโดหัก
มุ้ยขาชาโด
ปล่อยนางไป ปล่อยปล่อยนางไปนะเออ
จริงจังนะเนี่ย
เราก็ใส่แล้วด้วย อืม
จะกลับยังคะ
ไม่รู้อะ
จะนอนค้างนี่เหรอคะ
ไม่
นอนค้างซะ
ไม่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 
ผมลืมอะไรแล้วป่ะทุกคนผมลืมปรับแสง <laughs> หน้าแม่งดำเลย
<laughs>
โอ้กะละมัง โอ้ถังกะละมัง
กะละมังแก้ว
หม้อหาย
ไม่ต้องเติมก็ได้ โถถังกะละมังอ่าไม่อะไรวะหอยเม่นอะไร
หอยไม่ได้
อะไรสักอย่าง
โถถังกะละมังหอยเม่น
หอยลาย
หอยแครง
หอยเช หอยเชลล์
หอยอบชีส
อยากกินหอยอบชีสอะ
อยากกินเหมือนกันไม่เคยกิน
ที่บ้านเคยทำให้กินอยู่
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบกินหอย
ปกติก็ไม่กินนะ
กินหอยแครง
<laughs>
เคยกินหอยแครงแบบสดๆเปล่าอ่ะ เคยกินหอยแครงแบบสดๆเปล่าอ่ะ
ไม่
ไม่เคยอ่ะเขาเคยกินแต่แบบที่มันลวกแล้วแต่ตอนนี้กินจะ
อ๋อ
อ๋อ
ตาย
กาเฟสเขาเอ่อกเอ่อขยิบตาด้วยตะกี้
ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> นี่
เอาเอาตามตรงนะครับแนะนำว่าถ้าใครไม่ชอบเลือดจริงๆอย่ากินหอยแครงสดๆเพราะมันมีเลือดแถมมาให้ตอนกินอ่ะ
จริงแกะออกมานี่เลือดทะลักออกมา
จริงดิ
แค่ต้มมันก็เห็นแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้
อร่อยดีนะ เขา
แต่บางทีเราก็ไม่ชอบกลิ่นคาวมันนะ
กินข้าวมันอร่อยออก
รู้สึกแล้วว่าตัวเองเตี้ย
อืม
มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเตี้ยมากเลย
กระโปรงนี่ผิวไหว
กระโปรงพลิ้วไหวใส่ใจกทม
ฮะ
ใส่ใจกทม
อ๋อคือกทมนี่คือต้องไปหัดพริมกระโปรงใช่ไหม
รู้ไหมกทมย่อมาจากอะไร
กรุงเทพเหรอ
ไม่รู้
ก็
กรรมวิบาก
กำลังวิบาก
ฮะ
เออ
พอ ทำไมถึงมี
ม
มีอะไรเหรอ
มีอะไรเลยเหรอ
โธ่
โถ
จิ๊ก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 
งำงำ อืมมอง
อาชาชาอะไรอย่างนี้
เหมือนโดนทำร้ายไงไม่รู้
<laughs> ก็เอาทำร้ายอยู่เนี่ย
โหดร้าย
ปั่นเอวเพื่อให้กทมบอกว่าคนนี้ผ่านผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
มาตรฐาน เอล ดี
มาตรฐาน เอล ดี แสดงว่าคุณ
ฮะเอวีเหรอ
คุณมีสุขภาพได้
ฮะ
ฮะ
เนโกส่งเว็บมาด้วยนะดูเว็บไหน
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มอง
เมื่อกี้เนโกบอกว่า ฮะ เอ วี เหรอ
เอ วี คือ
หนัง
อ๋อนั่นนี่แก
เออเดี๋ยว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 เราพูดต่อหน้าประชาชีเลยอยู่นะ
ลืมเลย
อ้าวเหรอเฮ้ย
ใช่
ก็ลืมไปแล้วเหรอเขาอัดคลิปอ่ะ
เนโกกระซิบกระซิบ
กระซิบคงไม่ทันแล้วมั้ง
โคตร
คือกันก็อยู่คนละที่นะชาเฟส
โหมือมือใหญ่นะเนี่ยเธอ
ชาชาเฟสนี่หื่นนั่นแหละรู้เลย
เออชาเฟสคือนะทำไมเราไม่คิดว่าเธอเป็นคนนี้เลยนะ
อืม
มอง
ได้ข่าวว่าเป็นสตรีเหล็กให้ทอยบอลไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ชาบอลชาบอลสตรีเหล็กให้ชาบอล
มีความบั๊กนะฮะจริงจัง เป็นเพราะนางเขานางสูงไปนะฮะ
หล่อถึงเอวเออ
แล้วนี่ยังจะทำเสียงประหลาด
ปล่อยเขาปล่อยเขาไปแล้วกัน
ยังไม่แต่ว่ารู้จะขยันมาปรับมันอะนะ
เขาอัดคลิปอยู่ไม่รู้เหรอ
เกลียด
กระโปรงเหมือนกลีบดอกไม้
อันสวยงาม
อ๋อเขาอย่างนี้ไงเขาเลยบอกว่ากระโปรงพลิ้วไหวใส่ใจกทม
กทมย่อมาจากอะไรนะ ยังไม่เลิก
ยังไม่เลิก
กอไก่กรรมวิบาก
อ๋อ
กอ
ทำไม
กอไก่ของไข่เฉยเลยอะไรวะ
ทุกคน บอก
ครับ
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยแค่สิบสองนาทีพอแล้ว
โอเค goodbye see you again
ไป บุยบุยฮะ
ฝันดี
บุยบุยบายบาย
เดี๋ยวนะปุ้ยนั่นของเขานะ
บุยบุยนะฮะ
บุยบุย <laughs>